ครับผมสวัสดีครับพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับ น๊อต โซล่าเซลล์ วันนี้ ก็เช่นเคยนะครับผมเมื่อติดตั้งแล้วก็ต้องมีปัญหานะครับเวลาหลังการขาย ทางร้านของเรานะครับมาสวิตมาดูแลเหมือนเดิมนะครับประกัน สอง ปีเต็มสำหรับชุดนี้เป็นลูกค้าอยู่ที่จังหวัด นครสวรรค์นะครับอำเภอท่าตะโก อ่าเป็นบ่อบาดาลนะครับที่ทางร้านของเราเป็นคนมาเจาะสเปคหกคูณสี่นะครับ แล้วก็ตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับชุดนี้จะเป็นตัวแปดแผงปั๊มขนาดสองแรง เอ ซี ดี ซี นะครับ โครงสร้างอย่างสวยงามนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ชุบซิงค์ แล้วก็เป็นแผง mono half cell นะครับ ที่มาสวิตก็คือปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับขึ้น พี ห้าสิบ นะครับเราก็เดินทางมานะครับเมื่อช่วงเช้า เตรียมอุปกรณ์วัสดุที่จะมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูนะครับ ก็คือปั๊มนี่ครับ เตรียมปั๊มที่จะมาบริการเปลี่ยนให้ลูกค้าตัวใหม่นะครับมาถึงที่ ก็เช็คระบบนะครับถ้าไม่เสียนะครับเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ มาเช็คดูก็คือสายไฟขาดนะครับช่วงด้านล่างของบ่อบาดาลนะครับระหว่างท่อนะครับติดกับ submerse ขาดเลยนะครับลอยลอยไป สีกับตัวผนังบ่อบาดาลนะครับตอนที่เราหย่อน แต่ตอนนั้นมันยังไม่ขาดสนิทนะครับ ตอนนี้มามันไม่ทำงานนะครับดึงขึ้นมาเมื่อสักครู่ตอนนี้น้ำทำงานเรียบร้อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดู ชุด ตัวน้ำนะครับ นี่ครับเป็นสระค่อนข้างใหญ่มากนะครับสระกว้างเลยเมื่อก่อนไม่มีน้ำนะครับ เราใช้น้ำจากตัวบ่อบาดาลนะครับ นี่ครับน้ำไหลอย่างแรงเลยนะครับ เป็นท่อน้ำออกสองนิ้วนะครับตอนนี้ไหลเต็มท่อนะครับผม นี่ครับ พลังงานแสงแดดนะครับเพื่อที่จะ นำน้ำขึ้นมาใช้งานลด ป่าอ้อยป่ามันนะครับสวนอ้อยสวนมันตอนนี้ฝนไม่ตกตามฤดูนะครับก็ต้องพึ่งน้ำบาดาล เปิดกลัวจะเต็มนะครับผมเปิดทั้งวันนะครับตามแสงแดด ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นตัวบ่อบาดาลนะครับทางลูกค้ากำลัง ผสมปูนนะครับเพื่อที่จะปิด ตัวฝาบ่อนะครับป้องกันโจรป้องกันขโมยนะครับก็อีกหนึ่งไอเดียนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะนำไปใช้นะครับผม นี่ครับใช้เป็นบ่อวงนะครับในการครอบตัวบ่อบาดาลอีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะป้องกันโจรนะครับผมที่จะขโมยลำบากนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับผมคะแนนการบริการการสวิตของทีมงานเรา
ถ้าให้ถ้าให้ ถ้ามีสิบก็ให้สิบ เรียกปุ๊บ
ครับ
ไม่ทันใจเกินร้องมาเลย
มาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช
ครับ
่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับร้านของเราถ้ามาบริการแบบนี้ก็คือ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการสวิตในการซ่อมบำรุงนะครับผมเรารับประกันอย่าง อยู่กับลูกค้านานๆนะครับ สองปีเต็ม นี่ครับ เวลาหลังการขายมันมีปัญหาแน่นอนนะครับ ผมเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะ ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าเราติดตั้ง ปีหนึ่งนะครับ เป็นพันชุด มันก็ต้องมีสักงานนะครับที่มีปัญหา ก็ฝากไปถึงนะครับท่านผู้ชมที่จะ ติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ จะซื้อมาติดตั้งเอง หรือว่าจะ ใช้บริการช่างนะครับ ก็ต้องเช็คในส่วนของเรื่องประกันนะครับ ประกันซ่อมประกันเปลี่ยนตัวประกัน เสียเงินหรือว่าประกันฟรีทุกกรณีนะครับ ก็ต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง พลังงานโซล่าเซลล์นะครับ อย่างวันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านของเราก็อยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดินทางมาประมาณสองร้อยกิโลนะครับ โอเคนะครับ มาบริการ สำหรับท่านใดที่อยากใช้บริการนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับ ร้านน๊อตโซล่าเซลล์รับ เจาะน้ำบาดาลติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ